ก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับ ที่ว่าติดตามผลงานพานท้ายเนาะ และงานหน้าไม้ยิงปลา วันนี้ผมเอางานท้ายนะครับ ไม้ขี้เหล็ก ร่องแก้มนะครับ มาให้ชมเป็นงานดิบนะครับ ไม่ได้ทำสี ก็ขึ้นรูปแบบนี้ให้ลูกค้านะครับ รายละเอียด รูปร่างและทรงงานก็จะอยู่ประมาณนี้ ช่องทางการติดต่อของผมเบอร์โทรนะครับ ตัวเดียวกับ ID Line เบอร์โทร 062-992-3213 นะครับ ย้ำนะครับ เบอร์โทรตัวเดียวกับ ID Line นะครับ 062-992-3213 นะครับ เดี๋ยวดูเนื้อไม้ ลายไม้เนาะนี่ลายสวยนะครับ ที่แรกฝั่งนี้ก็จะเป็นกระพี้ไม่มีแลบนะครับ พอขัดพอรีดขัดเก็บงาน ก็จะออกมาโทนนี้เลย ก็คือสวยนะครับ แลบสวยมากนะครับ นี่ไม่ได้ลงแลกเกอร์นะครับ ก็คือทาน้ำมันรักษาเนื้อไม้เอาไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ทำตามแบบที่ว่าลูกค้าเขาสั่งให้มาทำนะครับอันนี้ตัวหนึ่งอันนี้ก็จะออกโทนเหลืองๆดำๆนะครับ สวยนะครับเนี่ยลายไม้ สวยมาก ก็ถ้าสนใจ ทักมาสอบถามได้นะครับ จะไลน์หรือว่าจะโทร แต่ถ้าจะให้ดีก็คือ ทักไลน์ทิ้งเอาไว้นะครับ เพราะว่าเบอร์โทรผมบางทีโทรมาแล้วเครื่องมือมันดังนะครับ ก็ไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับ ก็ฝากผลงานเอาไว้แค่นี้นะครับ